ไก่สอนเกตแก้วมณฑาของเปิ้นจะเป็น ไม้โทจะเป็นเสียงตีของไม้ และไก่สอนจะเป็นจัตวาไก่แก้วจะเป็นไม้โท และมณฑา ว่าเพิ่งกู่เมี่ยงหากบินมาหา บ่ใจมาลาเสาะหากู่เพิ่ง ของพญาพรหมนี่ของเปิ้นแต่งนะคือ เปิ้นเป็นปราชญ์แต่ละกำของเปิ้นกินใจมันแต่ละวรรคแต่ละบทนี่ออกมาเขาอ่านแล้ว จินตนาการไปตัวได้ แต่ของผมนี่มันเป็น ลักษณะที่ พึ่งตนเองเรียนด้วยตนเองมันก็หมกพอจะแนะแนวได้นะครับแต่คือมันลึกแต่มันก็บ่ลึก เพียงแต่หาพื้นฐานไว้ก่อน อันนี้เดี๋ยวลองเอาของพญาพรหมขึ้นมาตั้งสักอันเนาะ อันนี้จดกันไว้คร่าวๆไว้ครับพอแล้วเนาะพยายามจะเปลี่ยนกรรม เดี๋ยวลองที่มันคล้องจองก็มีความหมายนั่นนะ เฟซบุ๊ก มันไม่สวยเลยไม่รู้เป็นไรอาจารย์ มือสั่นแล้ว
มันจะเขียนตามแรงลม
เป็นบุปผาน้องเป็นบุปผา มาลาดอกไม้
เป็น อ๋อนี่ น้อง ต้อง บุ
อ๋อ
เป็น
อ๋อ
ไก่สอนเกตแก้วมณฑา
ลา
เออ กินแล้วหนังสือ อืม ไปเนี่ยถึง
เอาที่มันว่าง่ายๆก่อนเนาะ แต่นี่ยากนะครับ
ไก่
เออ
แต่นี่จะออกเสียงทาเพราะเป็นตัวพระครับ ถ้าเอาใส่ตัวตะมันจะอ่านเสียงออกเป็นตัวเสียงตา
ผาบุปผาไปได้ตัวพระอย่างก็เจ้าตรงไหน
นะ อันนี้ตัว
อันนี้คือตัวอย่าง
พระ
อ๋อนี่หรือนี่จะ
ไกสอน
ห้อย
ห่างบ้านเหรอเจ้า
อันนี้เป็นพระห้อยครับ
เกตแก้วไก
อ๋อ
อ๋ออ๋อพระห้อยตัวหางบะ
สอนเกตแก้ว
ถ้า
อ๋อนึกว่าห่างบ้าน
หางบ้านเป็นลักษณะนี้มันชัดเจนเลย
มันเหมือนกันเลยอันนี้คือตัวอย่างนี้ค่ะ
ครับครับ
ตัว
บุปผา
บออุ อ๋อจะบอใบไม้บอบอด้วยกันบุ แล้วก็พระอ๋อ
มันชัดเจน
อ๋อโอเค
บุปผา มาลาดอกไม้ไก่สอนเกตแก้วมณฑา
นี่ ห้อยนะ
ตัว
อืม
มาลาดอกไม้
ไก่สอนครับ ไก่สอน
ไก่
ไกสอนไกสอน
ไก่สอน สอนตัวนี้นะสอนมันจะเหมือนไทยเนาะไทยเขาจะสอร้อเนาะ สอเสือล้อสอน สอเบอร์สีล้อ
ไกสอน สอรอสอ
ตัวนี้เป็นสออรอ
สอรอสอสอนอ
สอรอเพราะว่าส่วนนักจะนิยมใจละ ใจละแตนนะ
สามเมือง
เก็บแก้ว
ไกสอนเขต
อันนี้เสียงและก็ความหมายอันนี้มันจะแม่นหมด
เกตแก้ว เกตแก้ว
แก้ว
ไก่สอน
มนตรา ว่า เพิ่ง
บิน
ที่จริงมันคนละอย่างครับเพิ่งแล้วก็แมงปูนะเนี่ยเพิ่งปูมิ่น
ร้อน
ว่าเพิ่งปูมิ่นหากบินมา
ว่า เพิ่ม
ไม่
ปู
เพิ่งปู ไม่มีไม่เยาะ ว่าเพิ่งปูมิ่นหากบินมาหา
ปู มิ่ง
บอ
บ่ใจ
ใช่
มาลา เสาะหาปู่เพิ่ง
บิน บ่ใจ
กอ
บ่ใจแล้วก็
ก็
บ่
ของเปิ้น
คือเพิ่ง
ตัวนี้จะเป็นเสียงสามัญนะตัวนี้จะเป็นเสียงจัตวา แต่เขามาเขียนตัวนี้มันเป็นเสียงจัตวานะตัวนี้มันเป็นเสียงสามัญ มันเลยจะเทียบกันเข้ามาเขียน น้องเป็นบุปผามาลาดอกไม้ไก่สอดเกศแก้วมณฑา ว่าเพิ่งปู่มิ่นหากบินมาหา บ่ใจมาลาเสาะหาปู่เพิ่ง ถ้าเขาแต่งได้สองบรรทัดนี่แปดวรรคนี่แล้วมันเหมือนแต่งกลอนนะครับพอต่อไปเขาก็
อ๋อว่าไงครับ
อาจจะเปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนจากกรรมเลยนะ
ไฟดับกะ
เปลี่ยนกรรมจาก
อ๋อเพราะว่าตอนนี้ลุงอยู่อย่างแค่
จาก
อยู่ในตัว
คนที่ว่าเปรียบเหมือนดอกไม้อาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเปรียบเป็นว่า
แล้วบ้านอื่นมันก็ดับกันก่อน
ไอ้ตัวซอมันตัว อักษรมัน
ผม
ตัวซอ
ตัวซอโซ่อะ
ซ่อมแต่ง
นะครับ แบบชัดเจนนะครับ
ตอนนี้ลุงไม่อยู่บ้าน
ตัวซอเสือซอโซ่
ซอโซ่ครับ
เออนี่คุณเลยซอเซอร์เนี่ย
ซอ นะ
ไม่เคยได้เขียนเลย
ซอ
เออ งงแล้ว
ทำช้อน
มันไม่เคยเขียน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ไม่เกาะครับไม่เกาะจะมีไม่โกนะแล้วก็ช่อนแล้วก็ ไม่กัก
ตัว มีหางนะคะ
เสาะหาปู่เพิ่ง
ซ่อตัวซอโซ่อะอันนี้เป็นตัว ชออะ
ฮะ
หางโซ่
เออ
ซอโซ่ นี่เรามีคนเตือนเนี่ยดีแล้วเสาะหา
เออ
อันนี้มันจะเป็นซอช่างมันจะออกเสียงจอไปเห็นอะไรเป็นเจาะนะ เสาะ
เจาะ เป็นเจาะ
ครับ
ซอ
ตัวนี้มันจะแตกต่างกันไปของมันจะมาลงนี่มันเสียง จัตวาแล้วก็เสียงสามัญแล้วมาลงเสียงโท แต่บางครั้งก็มีคำสั่งพัด เหมือนที่ว่าเอ๊ะมันใจ ถ้าเหมือนในผังอันนี้ เหมือนตัวนี้นะเป็นเสียงจัตวาพอดีเนาะขีดเขียนนะ แล้วเขามาลงตัวนี้เป็นเสียงจัตวาเหมือนนั้นก่อนก็แม่นนะแต่ความหมายมันเพี้ยนไปเลยตัวเป็นกรรมที่ซ้ำกัน ถ้ามันรวมความแล้วก็หมายความว่า อันพร้อมกันเริ่มน้อมในการเรียน อันนี้คือมันอย่างอีแต่กรรม มันยังบ่คล่องจองแต่
มาทำมาเรียน
สำนักครับเป็นเรื่องการบ้านหรืองานที่ไปทำที่บ้านอย่างนั้นตอนเย็นๆถ้าอาจารย์พระครูเป็นเสร็จภารกิจเป็นจะเข้ามา น้องเป็นบุปผามาลาดอกไม้ไก่สอดเกตแก้วมณฑา ว่าเพิ่งปู่มีดที่จริงมันคนละกรรมนะกันนะครับเพิ่งแล้วกับปู่และมีดไม่ปู่ หากบินมาหา บ่ใจมาลาเสาะหาปู่พึ่ง เจว่าดอกนี่จะไปเสาะหาพึ่งหาไม่ปู่ ความหมายไปอัน
เขาเล่นคำเขาเล่นคำเล่นคำ
ครับ เป็นคารมคือเล่นคำ อันนี้เป็นบทของบทประพันธ์ของพญาพรหมครับ พญาพรหมโวหาร ถ้าคนเฒ่าสี่จำพวกนี่เป็นบทประพันธ์สมัยใหม่ แล้วผมเอามาดัดแปลง
ต้องอู้กำเมืองได้ถึงเขียนได้เขียนได้
ครับ <laughs> อย่างคนเฒ่าสี่จำพวกนะหนึ่งเฒ่าแห้งสองเฒ่ากาสามเฒ่าปลาร้าสี่ เฒ่าคุณธรรมเฒ่าดีอย่างเงี้ยครับที่มันมาสี่เฒ่า หนึ่งเฒ่าแห้งสองคือเฒ่ากาสามเฒ่าปลาร้าหมาเห่าสุดบ้านคุกเข่าดีนับเป็นสี่ท่านนักปราชญ์โบราณว่าไว้ คุกเข่านี่ก็คือความหมายว่าเป็น คนเฒ่าที่ นอบหน้านอบน้อมน่านับถือเป็นคนที่มีศีลธรรมคุณธรรม คนใดหันแล้วก็คุกเข่าคำนับ นับถือ บางครั้งเนาะจำได้นะผมว่าเอ๊ะน่าจะเก็บอันนี้ไว้เอาไป ที่คนหลายๆเขาจะได้เอาไปอู้กันฟังเพื่อมันมีกรรมมันอย่างที่มันใหม่ๆเข้ามาก็จะได้ แลกเปลี่ยนกันท่อง เอาเอกสารในกลุ่มเนี่ยนะครับมันใครที่มาที่หลังมาได้ แต่ถ้าทุกคนส่วนมากจะมี อินเทอร์เน็ตกันนะ มันเป็นอยู่ในเน็ตนะครับ ถ้าเขาบอกว่าข่าวห้ามหรือว่าผังข่าวหรือว่าผังข่าวห้ามเขาเปิดเข้าไปจะปะเลยครับ เขาก็ไปสอบหาถ้าบทข่าวต่างๆก็เปิดตามหน้าของมันครับ จะมีข่าวเก่าและก็ข่าวสมัยใหม่
มีเหลือครับ
เยี่ยมเลย
นั่นติดอันไรมีแม็กนะครับมันแม็กที่ร้านนะ แก้แม็กนะครับ
มีเลยนะครับ
เอาไปเลยครับ น่าจะเป็นงานของที่ส่งวันนั้นนะครับ ถ้าเป็นข่าวกำสั้นๆนะ มันจะมี1 2 3 4มาละปีไว้โศกไม่หมอง โศกไม่เหงา เหมือนก้าปุตือ13,500อันนี้จะเป็น บทเดียวและบรรทัดเดียวสี่วรรคบรรทัดเดียวสี่วรรค มันจะ เป็นกำที่สั้น สั้นและกับมีความหมายหนัก ตอนที่พญาพรหมซ่อหาสีจมเมียหักกัน ความหมายสวยครับ